เข้ามาในบริเวณวัดเจอช้างค่ะทุกคน อันนี้ต้นโพใหญ่มากเลยค่ะ ต้นโพมีหลายโพ ต้นสาละ ต้นสาละ อันนี้โบสถ์อย่างสวยเลยค่ะ โบสถ์ วัดโคกยาง อำเภอนางรองค่ะ มาดูวิวทิวทัศน์ค่ะ เป็นกุฏิพระพักอยู่แต่ละหลัง มาทางนี้ โอ้เข้าห้องน้ำพระ ยักษ์ ยักษ์ค่ะ
ในช่วงที่เราเตรียมนะคะเตรียมสถานที่นะคะ ลูกหลานของคุณพ่อสวัสดิ์คงทิพย์นะคะถ้าจะบันทึกภาพนะคะในช่วงนี้ก็ขอเชิญเลยนะคะ
บริเวณวัดใหญ่มากเลย
บันทึกภาพนะคะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ นะคะเป็นความระลึกนะคะ เป็นตำนานของคุณพ่อสวัสดิ์คงทิพย์นะคะลูกหลานได้แสดงความกตัญญู
นี่บริเวณวัดใหญ่มากเลยค่ะ
กตเวทีนะคะจัดให้
มางานอวมงคลนะคะ
คุณพ่อ นะคะเป็นครั้งสุดท้าย
678บ่687หรือ678เนี่ย
687
มี3 4 5ไหม
3 4 5 4 5 4 5มีแต่5 4 5ครับ มี5 4 5
มีแต่3 3 4 เนาะ
แล้วก็ 2 4 5
พ่อมีแต่8 7
2 5 4
3 4 5
มีแต่5 4 3 8 4 5
เลขชุดวันนี้
ครับชุด2ใบครับ
อ๋อ ยัง ลุงเอาไหน ยังไม่เอา รอลุงรอตาเกษมมาเข้าห้องน้ำ มาดูแม่ค้าทอด ไปดูแม่ค้าทำขนม โอ้โหนางเล็ดสวัสดีค่ะะ
จ้า
นางเล็ดทำเองนี่พี่
จ้าทำเองจ้ะ
โอ้อร่อยอร่อยดูไปแล้วทำห่อเท่าไหร่นี่
อร่อย ห่อละ20จ้ะอันนั้น35 3 ถุง 100
อ๋อ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ 20คือกันจ้ะ
อันนี้ก็ใส่น้ำตาลอัน นี้ทำ20
จ้ะ
จ้ะ
น่ากินน่ากิน
ถ่ายเอาเลย
ถ่ายเอาเลย
นางเล็ดข้าวแตน
<laughs> นางเล็ดเขาแต่อยู่บ้านไหนพ่อค้าแม่ค้านี่
อันนี้นางเล็ด อันนี้ข้าวแตน
อยู่นางรองจ้ะมาพัก
นี่
นี่หวานไม่หวาน
อยู่ปักธงชัยจ้ะ
เอา อ๋อแล้วก็มาขาย
จ้ะมาพักอยู่
พวกงาน
มาพักอยู่กับน้องอยู่นางรอง
นางรองกับน้อง
อ๋อจ้ะขายดีเนาะแล้วไปขายที่ไหนด้วยนี่
ก็ที่นี่แหละถ้า
ก็มาจากที่นี่เลยจ้ะ
มาเฉพาะที่งาน
ที่งานศพนี่แหละแล้วก็ไปโน่นสเต็กแล้วก็
อ๋อ
ไปบ้านสิงห์บ้านอะไรไปทาง
บ้านสิงห์อะไรทางโน้นวันนั้นนะไปบ้านสิงห์
ไป แต่งานศพเหรอคะ
จ้าไปงานศพถ้าไม่มีงานศพก็ไปตลาดนัด
บ้านสิงห์ จ้ะ
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวรวมกัน100ได้เลยเนาะ
ได้5 ถุงจ้ะ
อันนี้เป็นเศษ
จ้าเป็นเศษจ้ะ
มันบ่
นั่นน่ะถุงอยู่นั่นน่ะดึงขึ้นมาไว้ใส่เลย
อันนี้ก็รวมได้เนาะ
จ้ารวมอันนั้นรวมไม่ได้อันนั้น 35 3 ถุง
อ๋ออันนี้
100ตัวนั้น
อ๋อ อ๋อ
อันนั้น35เหมือนกัน
ทำไมรวมไม่ได้อ๋อ
จ้ะคนละราคา
ใหญ่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ
จ้ะราคา20อันนั้น5 ถุง 100อันนั้น3 ถุง
อ๋อ 5 ถุง 100
จ้ะ
100อันนั้น3 ถุง 100
อ๋อ เอาอย่างงี้เนาะ โอ้ยโทษ
บ้านสิงห์ก็สั่ง ก็เลยไม่ได้ไปทอดเขาจะเทศไงไอ้นั่นน่ะแผ่นนี่กลมๆ
นี่ จ้ะ
วันนั้นก็ซื้อไปแล้วแต่ก็หาอันกลมมันไม่มี
โอ้ยหวาน ค่ะ อ่ะตาเกษมโทรเข้า
เอา ให้ตัวเล็ก เอากี่ถุงจ้ะ
เอา5จ้ะ
ห้าจ้ะ อันนี้ไม่หวานนะ
ถุงเปลี่ยนถุงเปลี่ยนถุง
เนี่ยเอาอันนี้อีกถุง
อันนี้
เยล่าน
หนึ่ง
ฮะ
เปลี่ยนถุง
ถุงใหญ่นี่
3 4 5 3 4 5จ้ะ
ถุงใหญ่ที่เองบอกว่าอยู่ตรงไหน
จ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มันใหญ่ มันใหญ่โพดที่ใหญ่โพดก็เอาถุงใหญ่
โอ้ยเว้ย